สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศึกษาก่อนเช่าหาสะสมนะครับ วันนี้เราจะมาตั้งคำถามนะครับกับองค์พระสมเด็จนะครับอกครุฑเศียรบาทองค์นี้นะครับนะครับ เราดูนะครับบนผิวองค์พระนะครับ เหมือนจะมีคราบกรุนะครับเหมือนจะมีคราบกรุนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ผมไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ทำความสะอาดนะครับถ้าเราดูนะครับให้ท่านดูนะครับเหมือนจะมีคราบกรุ มีพระพระอาจจะผ่านการแช่น้ำมานะครับ ดูความผุกร่อนนะครับ ของผิวพระนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าพระองค์นี้นะครับ อาจจะเป็นอกครุฑเศียรบาทของ กรุบางขุนพรหมนะครับ แต่เราก็ต้องมาส่องมาวิเคราะห์กันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเราไม่ได้มาส่องมาวิเคราะห์ มาชี้หาตำหนิ เพื่อชี้ แท้เก๊นะครับขององค์พระ แต่เราจะมาส่องมาวิเคราะห์นะครับสิ่งที่อยู่ในองค์พระ เราจะมาตั้งคำถามนะครับกับองค์พระนะครับ ว่าในองค์พระท่านนั้นนะครับ ถูกจัดสร้างมาด้วยวัสดุอะไรบ้างนะครับมีเนื้อหามวลสารอะไรบ้างที่อยู่ในองค์ท่านนะครับ วันนี้เราจะมาถามองค์พระท่านให้องค์พระท่านเป็นผู้ตอบ หวังว่านะครับ สิ่งที่ผมนำมาส่องนำมาวิเคราะห์นะครับจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ชื่นชอบนะครับในการศึกษาสะสม พระสมเด็จนะครับ มาวันนี้เราจะมาส่องมาวิเคราะห์กัน เราจะมาดูเนื้อหามวลสารที่อยู่ในองค์พระกัน พระองค์นี้พิมพ์ทรงสวยสดงดงามนะครับ มีการผุกร่อนมีรอยยุบรอยย่นให้เห็นนะครับรอยปีแยก นะครับมาเราจะมาส่องพิสูจน์กัน จะให้ท่านได้เห็นนะครับ ผิวเนื้อขององค์พระนะครับ เราจะมาดู รอยยุบ รอยแยกนะครับ ที่เกิดขึ้นบนองค์พระ ครับเราจะมาดูผิวขององค์พระนะครับ ครับท่านจะเห็นนะครับ รอยยุบรอยย่นที่เกิดขึ้นบนองค์พระนะครับ เนื้อขององค์พระนะครับคล้ายๆนะครับกับว่าจะถูกแช่น้ำมานะครับ เราก็มาวิเคราะห์ใช้ดุลยพินิจเอานะครับเพราะว่าตอนนี้องค์พระท่านตอบว่าท่านเหมือนจะถูกแช่น้ำมาเรารู้ได้อย่างไงนะครับเราดูจากการผุก่อนของผิวขององค์พระนะครับท่านจะเห็นนะครับ ว่ามีการผุนะครับมีการผุกร่อน มีรอยยุบรอยย่นให้เราได้เห็นนะครับถ้าท่านได้เห็นนะครับ จะมีคราบกุนะครับขึ้นมาปกคลุมบนผิวพระ บางจุดก็แน่นหนานะครับบางจุดก็ไม่แน่นหนา ครับ เราจะขยับ ดูนะครับทุกจุด ให้ทั่วองค์พระนะครับ เรามาวิเคราะห์ เรามาศึกษากันนะครับเรามาตั้งคำถามกับองค์พระให้องค์พระท่านเป็นผู้ตอบเรานะครับ ว่าท่าน อยู่ในการ ช่วงจัดสร้างหรือไม่นะครับ เราดูจากเนื้อหามวลสารสวยสดงดงามนะครับ หนึกนุ่มเนียนตานะครับ มวลสาร เป็นก้อนให้เห็นชัดเจนนะครับ ท่านจะเห็นตรงหน้าอกนะครับมีเม็ดมวลสาร ดินเจ็ดโปงนะครับมีเม็ดตะไบเงินเงินวาวให้เห็นนะครับ ท่านดูนะครับอันนี้ท่านดูผมจะให้ท่านดูโดยรวมนะครับโดยรวมก่อนที่เราจะมาส่องขยาย หาการเปลี่ยนแปลงนะครับการตกผลึกของแคลไซต์นะครับ เราจะมาดู มาวิเคราะห์ มาส่องหาเนื้อหามวลสารนะครับเม็ดมวลสารต่างๆนะครับดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดโปง จะมีให้เราได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นะครับกำลังการขยายที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ จะใช้กำลังการขยงที่สูงขึ้นไปอีก เราจะมาวิเคราะห์ ร่วมกัน เราจะมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ อ่าเอาละ ท่านจะเห็นเม็ดมวลสารค่อนข้างชัดเจนนะครับอยู่บนองค์พระ เม็ดมวลสารเต็มไปหมดนะครับ ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโปง มีเม็ดมวลสารที่เป็นก้อนใหญ่ให้เราได้เห็นนะครับเป็นมีการตกผลึกของแคลไซต์ ดินเจ็ดท่านะครับสีเขียวๆก็มีให้เราได้เห็นนะครับ เป็นไงครับ ความสวยสดงดงาม การตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนา องค์พระท่านนะครับได้ให้คำตอบของเราเป็นอย่างดี ครับผมหวังอย่างยิ่งว่านะครับ สิ่งที่ผมนำมาส่องมาวิเคราะห์จะเป็นประโยชน์ กับอีกหลายๆท่านนะครับหลายๆคน ที่ชื่นชอบในการศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับ ในการศึกษาสะสมพระที่สร้างมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ พระที่สร้างมาจากปูนเปลือกหอย เราสามารถนะครับที่จะส่องวิเคราะห์ การตกผลึกของแคลไซต์ได้นะครับเราสามารถที่จะส่องวิเคราะห์นะครับการตกผลึกของแคลไซต์ เพื่อที่จะคำนวณนะครับอายุการจัดสร้างนะครับเพราะว่า พระที่ ถูกสร้างมาจากปูนเปลือกหอยนั้นนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าปูนเปลือกหอยนะครับแคลเซียมไบโอคาร์บอเนตนะครับ ถูกมาโดนน้ำมาโดนส่วนผสมเมื่อถึง อายุเวลาที่เหมาะสมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากแคลเซียมนะครับกลายมาเป็นอะลาโกไนต์นะครับจากอะลาโกไนต์ก็จะมาตกผลึกเป็นแคลไซต์เพราะฉะนั้นผมหวังอย่างยิ่งว่านะครับสิ่งที่ท่านเห็น จะเป็นประโยชน์นะครับในการศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับ ในการศึกษาสะสมพระนะครับที่ถูกสร้างมาจากปูนเปลือกหอย ท่านดูครับ มีความสวยสดงดงามนะครับการตกผลึกที่แน่นหนา นะครับมีมีเม็ดมวลสารให้เราได้เห็นเต็มไปหมดนะครับในองค์พระ เรามาวิเคราะห์ เรามาศึกษากันนะครับ เราไม่ได้มาชี้ชัดฟันธงไม่ได้มาส่องหาความแท้เก๊ในองค์พระนะครับท่านจะเห็นเม็ดมวลสาร นะครับเม็ดแร่ ต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะครับ สวยสดงดงามนะครับท่านจะเห็นการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนานะครับการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนา ถือว่าสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับถือว่าสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งสำหรับพระอกครุฑเศียรบาท องค์นี้นะครับ ท่านจะเห็นไหมครับเม็ดแร่เม็ดเงินวาวการตกผลึกของแคลไซต์นะครับ เห็นคราบกุ ขยายให้ท่านดูเห็นไหมครับการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนานะครับเม็ดเงินวาวมีให้เราเห็น ดินเจ็ดปานะครับมีเม็ดมวลสาร มีให้เราได้ดูทั่วองค์พระนะครับ นะครับ ท่านจะเห็นเม็ดสีเขียวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับชัดเจนนะครับชัดเจน องค์พระได้ให้คำตอบเราอย่างชัดเจนนะครับ องค์พระได้ให้คำตอบเราอย่างชัดเจน การตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะนำพระนะครับ ที่ท่านครอบครองอยู่ มาร่วมมาวิเคราะห์ กับผมนะครับก็ยินดีนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า เก้า สี่ หก นะครับแอดไลน์มานะครับมาคุยกันนะครับทักทายมา เรามาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรมากมายนะครับ ผมไม่สามารถจะออกใบเซอร์ให้กับท่านได้นะครับแต่ว่าตัวขององค์พระนะครับจะออกใบเซอร์ ให้ตัวขององค์พระเองนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่า มีเม็ดมวลสาร นะครับ มีการเปลี่ยนแปลง นะครับของปูนเปลือกหอยมีการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนา ถ้าท่านได้ครอบครองบูชานะครับท่านก็จะได้ครอบครองบูชาแบบสบายอกสบายใจนะครับ เรามาส่องเรามาวิเคราะห์กันนะครับ เรามาศึกษาร่วมกัน ผมหวังอย่างยิ่งว่านะครับ สิ่งที่ผมนำมาส่องนำมาเสนอ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เรามาศึกษาร่วมกันนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญผมไม่ใช่อาจารย์นะครับ คือผมก็แค่ผู้ที่ชอบศึกษาคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากท่านอยากจะร่วมศึกษานะครับกับผมก็ยินดีนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับทักทายมาคุยกันนะครับ เราสามารถศึกษาร่วมกันได้นะครับมาส่องมาศึกษานะครับ มาวิเคราะห์ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรมากมายนะครับมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับมาส่องศึกษาร่วมกันนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับ เราเห็นเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ท่านจะใช้ดุลยพินิจของท่านนะครับว่าสิ่งที่ท่านเห็น ท่านมองเป็นอะไรนะครับการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนา นะครับทุกวันนี้เราอยู่ในยุค ห้าจี นะครับ เราจำเป็นจะต้องศึกษาควบคู่กันไปนะครับ นอกจากที่เราจะศึกษาเรื่องนะครับตำหนิพิมพ์ทรงแล้วนะครับเราก็ควรจะศึกษาระบบการเปลี่ยนแปลงนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับเราจะต้องศึกษาในเชิงวิทยาศาสตร์ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่าเราอยู่ในยุค ห้าจี เราควรจะเปิดใจ นะครับศึกษา นะครับแท้เก๊ไม่ว่านะครับแต่เราต้องศึกษาให้รู้ให้เห็นนะครับ มีคนถามเราสามารถตอบได้ว่าพระเรานะครับมีการตกผลึกของแคลไซต์ไหม มีการเปลี่ยนแปลงในการ วัสดุการจัดสร้างไหมมีเนื้อหามวลสารอะไรไหม เราสามารถตอบได้นะครับเพราะว่าบางทีนะครับ นอกจากเราดูตำหนิพิมพ์ทรงแล้วเราใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ แล้วนะครับเราอาจจะเห็น แค่บางส่วนนะครับแต่ถ้าเราเอามาขึ้นกล้องกำลังขยายสูง ผมเชื่อว่า เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะครับชัดเจนขึ้นนะครับเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น จะทำให้เรานะครับมีความมั่นอกมั่นใจในการครอบครองเช่าหาบูชา หรือท่านที่กำลังจะไปเช่าหาบูชานะครับพระสมเด็จนะครับมาไว้บูชา เพราะฉะนั้นท่านก็ดูคลิปนี้นะครับหรือว่าติดตามช่องผมท่านก็จะได้เห็นนะครับผมจะนำพระสมเด็จนะครับหลากหลายพิมพ์นะครับผมจะนำพระสมเด็จเท่าที่ผมจะหาได้นะครับ ใน อี พี ก่อนก่อนหน้านี้นะครับก็มีทั้งพระใหม่นะครับ อย่างเช่นปีศูนย์เก้านะครับบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าผมก็ได้เอามาส่องเอามาวิเคราะห์ เรามาเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับผมได้นำพระ ที่นะครับ ก๊อปเกรด เอ นะครับ ถ้าเราใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องเป็นพระที่ทำผิวมาได้สวยสดงดงามมากนะครับ ทำผิวมาได้เก่ามากนะครับแต่พอเราเอามาขึ้นกล้องขยายกำลังสูงปรากฏว่าเราไม่พบการเปลี่ยนแปลงนะครับบนองค์พระ นะครับเราไม่พบการตกผลึกของแคลไซต์เพราะฉะนั้นนะครับทุกคลิปทุก อี พี นะครับที่ผมนำมาส่องนำมาเสนอนำมาวิเคราะห์นะครับท่านสามารถดูนะครับแล้ววิเคราะห์ไปนะครับแล้วก็ตัดสินใจ ด้วยตัวเองนะครับอย่าเชื่อผม แต่ท่าน ควรจะเชื่อองค์พระนะครับเพราะว่าองค์พระนะครับได้ให้คำตอบกับเรา ท่านจะเชื่อไปแนวทางไหนอันนั้นก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ ก็ ศึกษากันไปนะครับผมหวังว่า คลิปนี้ อี พี นี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับจะมีประโยชน์ กับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่กำลัง จะ ไปเช่าหาบูชานะครับพระสมเด็จนะครับมาไว้ครอบครองนะครับผมหวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่าน แล้ว อี พี หน้าเราจะมาพบกันอีกนะครับมาดูว่าผมจะมีพระอะไรนะครับมาส่องมาศึกษาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ